สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีนะคะพี่เป๊ปซี่ภูมิกับนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็คุณจิติเรนนะคะนักเขียนของเรานะคะ เชิญนั่งได้เลยค่ะ เลือกที่นั่งได้เลยเดี๋ยวหนูนั่งตรงกลางให้แล้วกันเนาะเอาไม่ได้เนาะสลับกัน
ทำไมแม่
ไม่ได้นะคะ
ครับ
จ้าอ่าโอเคอ้าวกรี๊ดมากรี๊ดมาขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยจ้า นะคะทีมนักแสดงนะคะผู้กำกับนะคะแล้วก็นักเขียนนะคะเรื่องนี้นะคะ Sweet Tooth Good Dentist นะคะแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำนะคะอ่ะโอเค
ครับผม
เดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละคนก่อนเลยดีกว่านะคะ เชิญเลยจ้า
ครับ สวัสดีครับ มาร์ค ภาคินนะครับ รับบทเป็นเจครับผม
สวัสดีครับโอม ฐิภากรนะครับรับบทเป็น
สวัสดีค่ะ พี่เป๊ปซี่รับบทผู้กำกับนะคะ
จิตติเลนค่ะ จิตติเป็นนักเขียนค่ะ
นี่ขนาดยังไม่มีการ on air ใด ๆ เลยนะคะ